สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้มาอยู่กับผมเอฮีโร่นะครับผมกลับมาแล้วนะครับนะหายสักที มาเปิดตัวกับ Titan Speakerman นะครับนะเยี่ยม ผมได้มันมาแล้ว กว่าจะได้ผมฆ่า Toilet ไปห้าสิบตัวกดซ่วมอะนะ อืมเอากระสุนไปทำลายเมืองกันครับ บินกันดีกว่า โบยบิน กว่าผมจะหามันได้กว่าผมจะหา cannon กับหัว Titan Speakerman ได้บอกเลยเป็นชั่วโมง แล้วผมหลุดเกมไปหลายรอบมากรอบนึงมันอัปเดต Spider Speaker ซึ่งผมยังไม่ได้ทำเอาง่ายๆนะหาไม่เจอ หาตัวไม่เจออ่ะคุณนะจริง เนี่ย cannon มาอยู่ในเนี้ย cannon มาอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ย ที่ผมยิงปืนไปอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้เลย นะที่มัน cannon อยู่ ตรงส่วนส่วนหัวมันอยู่ตรงนี้นะครับหัวมันอยู่เนี่ย หัวมันอยู่แถวๆนี้เลย Speakerman ยิงเลยเอา หายเฉย เนี่ยตรงแถวๆนี้อ่ะคุณ ผมหาเจอเมื่อกี้เองมั้งแล้วผมก็ฆ่า Toilet ไป ตรงนี้เลยอ่ะแถวๆนี้คุณลองหามาคุณลองมาหาแถวๆนี้ดูนะ แล้วผมขึ้นมาบนนี้ทำไม <coughs> ผมยังไม่หายดีหรอกผมเหลือไอนิดๆหน่อยๆแต่ก็ช่างมันยิงคาเมล่าปิ้วปิ้วปิ้ว ตายไปซะ เจ้าพวกคาเมล่าได้เวลาบินถล่มมึงยัง ผมลืมบอกนะครับมันเอายากมาก Titan Speakerman อะ ผมจะไม่สอนแล้วกันนะอย่าให้พวกคุณไปหากันเอง คุณจะได้รู้ว่ามันทรมานแค่ไหน ผมหาไม่เจอสักทีหนึ่งอะส่วนหัวไม่สิตอนแรกอะผมจะหา เอ็น พี ซี Big Camera วิตอนแรกแต่หาไม่เจอผมเจอตัวไหนตัวแรกรู้ไหมผมเจอไทไอ้ Large Speaker ตัวเนี้ยแล้วลองลงมาก็เป็น ที วี Man แล้วเราลงมาก็ ที วี Woman แล้วก็ Speaker Man แล้วก็ Titan Speakerman นั่นแหละผมมีตัวละครประมาณ หกตัวเองแต่มีแต่มีทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ดตัวนะครับนะสิบเอ็ดตัว ผมก็ดีใจแล้วครับที่ได้ Titan Camera มาเอ้ยไม่ใช่ดิ Titan Speaker นั่นแหละกว่าผมจะได้มามันลำบากมาก ผมไม่ได้อัดอัดตอนที่ผมหามานะ แต่ผมจำได้มันอยู่แถวๆนี้เลย เนี่ยแถวๆเนี้ย แถวๆนี้เลย ผมจำได้ตอนที่ผมมาหากดวิ่งไม่ได้แย่อยู่แต่ก็ ไล่มากับการบินได้ นี่กระโดดเอ้ยไม่บินให้หน่อยเหรอ วิว มันไม่บินให้อ่ะคุณแย่ บินแค่นี้ก็ได้ ไต่ตึกเอา กระโดดบินว้ายไม่บิน มันไม่บินอ่ะ คุณเมื่อกี้ เย่ เดี๋ยวผมกระโดดเอา เฮ้ย ไม่ได้ ผมเกลียดคุณ บิน เออ บินได้สักทีหนึ่ง บินพร้อมกับไททัน Speaker Man อันนี้ cannon นะครับ มันมีความสามารถเดียว ยิงได้ ยิง ปิว อืม อืม ปืน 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 ผมเพิ่งเสร็จเมื่อกี้แต่ผมไม่ได้อัด ตอนนี้มีเงิน
โคล่า
สี่ร้อยหกสิบแปด เมียผมมันจะออกอีกละ มันออกได้ทั้งวี่ทั้งวัน คุณไม่กลับบ้านได้ด้วย นี่ไง นี่ไง ได้ยินไหมคุณ ได้ยินไหม เมียผมประมาณนี้แหละ
นี่ไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกฟ้าเปิดแล้วค่อยออก เฮ็ด ครูครูที่จะฟาดให้เลยเดี๋ยว
มัน ไอสองตัวนี้นะครับ ตอนตอนเช้าอ่ะ มันออกไปข้างนอกกัน แต่พอกลับมา แต่พอมาถึงบ้านใช่ไหม วิ่งกันพล่านเลย อ๋อทุกคนผมลืมบอกตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรเลย คุณอย่าไปหานะ ผมแนะนำให้มาหาตรงนี้ดีกว่า ผมจำได้มันมีแคนนอน ผม ผมเก็บไปแล้ว แต่ แต่มันจะเห็นอยู่นะ วอดีใช่คือ ไททัน Speaker Man ที วี Woman ทำได้แค่อย่างเดียวนะครับ นั่นคือต่อย เนี่ยทุกคนลงมาตรงนี้ นี่ Cannon Speaker แต่ แต่ทุกคนต้องทำตามลำบากคำตอนมันด้วยนะ ทุกคนผม ผมลืมบอกนะ เอ เอ ไอตรงเนี้ย ไอตรงที่มันเป็นหลุมตรงเนี้ย อย่าลงไปนะ มันคือกับดัก เก็บเหล็กแป๊บ เอาจริงผมเก็บไปหลายรอบแล้วอะ ผมแนะนำเนื้อไม่ต้องไปเก็บ เก็บไปก็ดีนะ จะได้ทำภารกิจของร้านทีวีไปด้วย ผมยังไม่ได้เลย เย่ ไปไล่ไปเทส Speaker Man เหมือนเดิม บิน เอ้ย ทำไมมันไม่บิน เออ นี่ไงบินละ เพื่อนสู้ๆนะ ฉันบินโคตรเร็ว วิ่กระโดด บินสิเพื่อน มันไม่บินอ่ะ มันไม่บิน เย่ ผมต้องการบินมาก ณ ตอนนี้นะครับ ต้องการบินอ่ะ ผมต้องการบิน ไม่เพื่อน ฉันต้องการกระโดดแล้วบิน มันนานๆทีมันทำได้นะทุกคนนะ ไททัน Speakerman เป็นไททันในเกมนี้ตัวแรก แต่หน้าผมเป็นไททันคาเมล่าอัปเกรด ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไปทำไม เอ้ยเพื่อน บอย ปล่อยฉันลงไป เพื่อน เออ นี่ไง ทำได้แล้ว มันต้องกดกระโดดค้างนะครับ ทำลายเมืองเล่นดีกว่า ทอยเล็ตก็ไม่โผล่มาเนาะ ปวดเมือง ทุกคนว่าตัวไหนหายากสุด ตัวไหนทำยากสุดครับ ผมว่าล่ะ ไททัน Speakerman นะ ไอ Spider Camera มันยังไม่โผล่โผล่หัวมาเลย quest มันเนี่ย ผมเจอแค่ quest Spider Speaker ผมบิน โบยบิน <coughs> โบยบินแล้วถ้าผมเจอ Toilet จะฆ่ามัน คอปเตอร์ ผมยังหาตัวมันไม่เจอเลย ป่วนงาน ป่วน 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 ผมบอกเลยผมชอบไททัน Speakerman แต่มันบินยากไปนิดนึง ผมเลยเลิกชอบละ บินขึ้นไป ต้องกระโดดค้างนะคะทุกคนนะ หยุด เออ นี่ไง ผมทำคอมโบได้แล้ว อ๋อ ลืมไป กระโดดค้างเป็นการบิน พอละ บินได้แค่นี้ก็ถือว่า ดีแค่ไหนละ อะไรเนี่ย ตรงเนี้ย พีโดนีเหรอ เออว่ะ ไมเนต ไมเนเต็ด work in project โอเค มันมีสามป้าย ผมเกลียดเกมนี้ วิ่บินแล้ว บินแล้วส่งพลังนะครับ ผมว่าผมเข้าถึงพลังแห่งการบินแล้วครับ <laughs> พลังบินแห่งการ เข้าถึงพลังแห่งการบินในเกมนี้แล้วนะ แต่เกมอื่นยังไม่ชินนะ ผมเกลียดเกมนี้ บิตเตอร์บีทพูด ผมเกลียดคุณ ผมยังไม่เจอลาทีวีเลยตอนนี้ ผมยังไม่เจอคุณลาทีวีแมนเลย ลาทีวีแมนอยู่ไหนครับ บอกกันหน่อยได้ไหมครับ หยอกเล่น คุณบอกผมไม่ได้หรอก เพราะว่าคอมเมนต์มันถูกปิดนะครับ น่าเศร้า ปิ้ว ผมอยากรู้ตรงนี้มันมีเอาไว้ทำไม เนี่ยตรงเนี้ยมันมีเอาไว้ทำไมรูตรงนี้ คิดว่าจะมีตัวเหรอฮะ <coughs> ผม ผมว่านะ คอปเตอร์มันจะอยู่ในนี้ อยู่ในตรงแถวๆเนี้ย ตรงนี้ไม่ก็แถวๆเนี้ย อืม เชื่อดิ ผมคือ Speaker Man ไททั่น ผมว่านะเกมนี้มันปั้นโมเดลโคตรสมจริงอ่ะ มันเหมือนมาก เหมือนมาก แกนกลางหน้าอกนะครับนะ แอปเปิก ใครที่ฟังมาถึงตรง ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าคุณนั้นไม่มี พวกมึงทำอะไรกัน ผมอยากรู้ถ้าไททัน Speaker Man ลงไปตรงนี้ เป็นไรไหม เฮ้ย ไม่เป็นไรว่ะ ฮะ มือมันเบี้ยวอ่ะคุณ ทำลายโรงงานมันซะ ทุกคนเชื่อดิ ถ้าปรับไปเป็นตัวเล็กอ่ะ มันจะ มันจะ มันจะตายทุกคน แต่ แต่พอเป็นไททันมันก็ลงได้ปกติ ผมอยากรู้ถ้าไททันทีวีแมนเข้ามามันจะเป็นยังไง อะ นายบอกยังไม่ตายไงหนุ่ม ตายแล้วอันนี้ โอ้ยเย่เย่เย่ หืม ผมผิดอะไร อ๋อยังยังยัง เปลี่ยนร่าง หยุด เดี๋ยวโดนฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อม นี่ไง เอาไป เอาไปหนึ่งนัด อะฮือมันตาย ปรสิตตาย ปิ้ว เอาดิ ผมตึงนะ หยุด ทำไมมันตายยากจังวะ ผมว่านะ พอไปอยู่เซิร์ฟส่วนตัวดีกว่านะ แนะนำ ยิง มันไม่ตายสักทีหนึ่ง ผมแนะนำนะครับ ไปอยู่เซิร์ฟวีดีกว่า มันชุลมุนมาก เอาไปเพื่อน ฉันหนีไปเซิร์ฟวีดีกว่า ใครโอเคตัดภาพเสร็จละ แล้วกลับมาอยู่กันที่เซิร์ฟวีแล้วนะครับนะ
อุ่นอะไรทำไมมีกลิ่นบูด
ไม่รู้อะ เอาไป เอา cannon ไปพูด Skibidi เอ๋ย ผมรับรองนะคะ ไม่มีใครเข้ามาแน่นอน ถ้าคุณเล่นเซิร์ฟวีแล้วไม่มีเพื่อนก็สวยอะ บินละ ผมเลิกโบยบินละ ไปโบยบินแค่นี้พอ ไปอยู่ ไททัน Speakerman โคตรโหด เอาพาราไซต์แกแกโดนซะ ปิ้ว ปิ้ว ส้วมตาย คาเมล่าเหรอ ปิ้ว ฉันไม่เข้าข้างฝ่ายใดทั้งนั้น <coughs> ฉันฆ่าหมด ฉันฆ่าหมดไม่สนลูกใคร มันมีช่วงหนึ่งนะ ที่ผมไปตามล่าไอไอพวกสปีไอไททัน Speakerman อะ เออ แล้ว แล้วพอผมกลับมาตรงนี้ใช่ไหม Skibidi หายหมดคุณ แย่ มันชื่อแบบ SkibibiVerse นะครับ หรือเปล่าวะ ผมว่าใช่ ผมก็เล่นมันประจำนะ พวกคุณได้ยินเสียงอะไรกันไหมครับ นั่นแหละ เสียงเหมือนไปเกลียดใครมา มือมันหักอะคุณ เฮ้ยไม่มือมันหัก มือมันเหมือนหักเลยอะ ทำไมมันไม่มีหมัดวะคุณ ทำไมมันใช้แต่ cannon อะ มันคือ robot I am robot ตายปะ จะพวกส้วมโง่ อันนี้ผม ผมเหมือนเป็นฝ่าย ฝ่ายสกิ เหมือนผมเป็นทั้งฝ่าย Skibidi Toilet กับฝ่าย ฝ่ายคาเมล่า ตอนนี้ ผมเหมือนมาก เบิงสตาร์ฟรีดอม as number show Binding came last forever ผมร้องเพลงไม่พอนะคะทุกคนนะ อย่าคาดหวัง อย่าคาดหวังให้มันพอนะครับนะ ตายซะไอ้ปรสิตนางงู ฉันเกลียดพวกแก ฉันเกลียดพวกปรสิต แย่มาก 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 กระโดด ดูไปไม่ต้องขี้เกียจกระโดด เอ้าบิ๊กแคมนายอยู่ตรงนี้เองเหรอ แป๊บนึงนะคุณ ผมจะปลดปลดล็อกบิ๊กแคม วี่ ร่างกายใหม่ เย่ได้บิ๊กแคมแล้ว นี่ แถวแรกผมได้หมดแล้ว แต่แถวอื่นยังไม่ยังไม่ได้ครบนะ นี่บิ๊กแคม และนี่คุณดูท่าเดิน Speakerman นะ อย่างชิล อย่างชิลพ่อหนุ่มอย่างชิล ผมเจอ Big Camera แล้วครับ หลังจากนั้นตัวอื่นไม่ต้องไปสนมันแล้วนะครับ ไป ไปล่าไปไททัน Speakerman ต่อ ปิ้ว <laughs> ไททัน Speakerman มันเหมาะกับการสำรวจมากกว่านะคุณ มันไม่เหมาะกับการแบบ การฆ่า Skibidi อ่ะ มันเหมาะกับการสำรวจมากกว่า อันนี้ผมพูดตามตรงนะ มันเหมาะกับการหาตัวมากกว่า ตัวละครอะเหมาะกับการหามาก ตัวละครที่มันไม่ต้องทำ quest แล้ว พอกดคุยปุ๊บได้ปั๊บอะ ผมว่าเหมือน ผมหา Speaker เฮลิคอปเตอร์ไม่เจอตอนเนี้ย หาใครไม่เจอเลยคุณ เทเทเท Speakerman บินหาเนี่ย ไม่ใช่ บินดีกว่า โถชีวิต พอบินมันก็รอดตรงนี้ได้นะคุณ เร็วอยู่นะ เร็วเป็นว่าเล่น มันเหมาะกับการสำรวจมากกว่าคุณ กระโดด ไป กลับ กลับที่เดิม ไป วีวูไฟจูตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ Skibidi หายไปไหนหมด แย่ ไปครับ จบคลิป โอเค ไททัน Speakerman ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ มันเหนื่อยแล้วนะ กว่าผมจะกลับมาทำคลิปยาวได้มันก็นานนั่นแหละ นะ เออ ไปจบคลิป ยิง ปิดฉาก